ดีมด่าพี่ชัยเลยเหรอ
ดีม
พี่หนูผิดกรุ๊ป
อ่ะเฮ้ย
อ่านครบแล้วอ่านเสร็จทุเรศ
มีอีกวิธีหนึ่ง
ยังไง
อ้าวอาร์ตไปไหนล่ะ
สะเทือนใจ อีกหนึ่งเรื่องที่มันเกิดขึ้นบ่อยในออฟฟิศ ส่งแชทผิดกรุ๊ปซาด
เชี่ยชิบหายละ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หนูส่งผิดแชทนะดิ
เอ้าแล้วส่งอะไรไป
ด่าหัวหน้า
ด่าหัวหน้า
เออ
โอเคไม่ต้องลบหรอกกำลังดี ด่าไปเลยพี่ฝากด่าด้วย
ไม่ได้ดิพี่
ฮะ
หัวหน้าอยู่ในกรุ๊ปด้วย
สมัยนี้ต้องด่าหัวหน้า
พี่ถามจริง
ยุคสมัยเปลี่ยนด่าได้เลยไม่ต้องซี
หนูโดนแน่ทำไงดีอ่ะคนอ่านต้องสิบห้าคนแล้วอ่ะ unsend ไม่ทันแล้วใช่ไหม
หนึ่งในนั้นมีหัวหน้าเชื่อพี่
พี่ไม่ช่วยหนูเลยอ่ะพี่ ทำไงดี
unsend ไม่ทันก็เฉยๆไปแล้วก็บอกเราด่าคนอื่น
อ๋อบอกคนอื่นเนาะ
เออบอกคนอื่นยิ่งไปพิมพ์
งั้นพี่ไปช่วยดันให้มันขึ้นไปข้างบนได้ไหม
ไม่เอาพี่เกลียดเข้าพี่ไม่ค่อยชอบ
หรือหนูแบบ
ไอ้พี่ อะไรนักหนาวะ หนูทนไม่ไหวแล้วนะเว้ย
เฮ้ย
คิดว่านั่งอยู่ในห้องคุมตรงนั้นมีอินเทอร์เน็ตใช้คนเดียวแล้วเน็ตพี่จะแรงเหรออ้าวอาร์ตไปไหนล่ะ
สะเทือนใจเห็นเอาชื่อใหม่เหอะเริ่มเอาชื่อใหม่เหอะเอาชื่อใหม่เราระบุชื่อ
พี่ พี่ทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเอาชื่อใหม่จอจานนอนเนนอะไรก็ได้ชอช้างออ่างเยอะแยะ
พี่ชัยอะไรนักหนาของพี่เนี่ยงานหนูเยอะจะตายอยู่แล้วนะ ยังจะมันอะ
นี่ ดีมด่าพี่ชัยเลยเหรอ
ดีม
พี่หนูผิดกรุ๊ปทำไงดีอะ
unsend ดิ unsend ดิ unsend ดิ
อ่านสิบห้าคนแล้วพี่
น่าจะมีพี่ชัยอยู่ในนั้นใช่ใช่ใช่แล้วใช่แล้ว
แต่กูไม่สิบหกก็ใช่ไง ทำไงอะ
อ่าอ่าเฮ้ย
อ่านครบแล้วอ่านเสร็จทุเรศ
มีอีกวิธีหนึ่งเปลี่ยนชื่อแล้ว
ยังไง
left the group
เปลี่ยนชื่อใช่ปะ
เปลี่ยนชื่อแต่วิธีมันมีวิธีเปลี่ยนอยู่
อ๋อคือเปลี่ยนชื่อจะเป็นคนอื่นพิมพ์แทนถูกใช่ไหม
ใช่ใช่มีวิธีเปลี่ยน
ใช่ใช่
เออโอเค
หนูต้องออกให้สวยที่สุด
ยังไง
ให้เปลี่ยนชื่อเป็น ถึงจะไม่เต็มใจแต่วันนี้ก็จำเป็นต้องพูดคำนี้ออกไปว่าผมขอ
ยาวไปพี่
และมันจะต่อด้วยคำว่า left the group
อ๋อ
พอมันรวมกันแล้ว
เฮ้ยวิธีนี้ดี
อืม
เออ
มีนักร้องคนหนึ่งเคยบอกชื่อปปกคุณปปกเคยใช้วิธีนี้
ปปก
ปปกเคยใช้วิธีนี้เปลี่ยนชื่อเป็นนักร้องหญิงแล้ว left group
ปปกปปก จริงเห รอ
ใช่
แล้วทุกคนก็งงว่าทำไมนักร้องนักร้องหญิงคนนี้ left group ทำไม
อ๋อเหรอ
แต่จริงเป็นปปก left
เปลี่ยนรูปเปลี่ยนอะไรให้หมด
เปลี่ยนเป็นพี่แล้วกันนะพี่หนูขอ
เออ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 
ไม่ได้กูก็อยู่ในกรุ๊ป
อ้าว
เออไม่ได้สิเป็นเป็นคนอื่นไปเลย
เป็นคนอื่นเป็นคนอื่นวันหลังเนี่ยนะจะพิมพ์จะอะไรเนี่ยให้มันดูให้ดีอย่าทำผิด
เออ หนูเบลออ่ะพี่คือชื่อมันคล้ายกันมาก
ไปสั่งผิดสั่งถูก
กูพวกเราอ่ะนึกออกไหมที่มีกันเองอ่ะโอ้ย
เฮ้ย นึกออกแล้ว
อะไร
แต่มีอย่างหนึ่งนะส่งไม่เคยผิดเลย
เฮ้ยอะไร
ค่อยๆเลื่อนถุงเข้ามาดี โปรเจกต์ไง
เออโปรเจกต์ทำไม
ฮะ ส่งไม่เคยผิดเหรอ
ส่งไปยังไงก็ไม่เคยผิด
มันคืออะไรอ่ะ
มึงถามแล้วมึงโมโหกูเนี่ย มึงถามได้ยังไงเนี่ย มันคือแอปพลิเคชันใหม่
อ๋อ
สั่งอาหาร
สั่งอาหารได้
ส่งของ
ส่งของก็ได้
ได้หมดส่ง
ของอะไรบ้าง
ได้ทุกของ
อ๋อ
แต่เป็นของถูกกฎหมายนะ
โอเคโอเคโอเค
โกเจกส่งให้หมดเลย
ไม่มีผิดที่ผิดทางนะ
ไม่มีผิดแน่นอน
ส่งไปลงอีกที่ไม่มีนะ
ไม่มี
ดีแล้วดีมเนี่ยจ้างโกเจกมาดูแลชีวิตหน่อยวะ
โอเค ใช้โก
รีบโหลดเลย
ส่งผิดส่งถูกอย่างเงี้ย
คือต้องเอา Gojek เป็นตัวอย่างเพราะ Gojek ส่งถูก
ใช่
หนูส่งผิดไม่ได้
ใช่
เออ
พวกพี่ไม่เคยเอาส่งผมส่งผิดอะเคยปะ
อะไรนะ
ส่งผมส่งผิดอะ
โอ้ย
ใจเย็น
หนึ่ง
โวยไม่อะไรนะ
สอง พี่ไม่เคยเอาส่งผิดกรุ๊ปอะเคยปะ
อื ม
เล่าสักเรื่องนึงเล่ามามันจะได้มีคนมาแชร์ damage
แชร์ damage เหรอส่วนใหญ่ส่งผิดส่งผิดเป็นรูปมากกว่า
ส่งรูปอะไรอะ
บางทีเราได้รับรูปมาเนี่ย เราก็อยากจะแชร์แบ่งปันนะก็มันก็มีให้ติ๊กแชร์ใช่ไหมติ๊กแชร์เวลาเราแชร์มันก็แชร์ทีแชร์ทั้งก้อนเลย
เออใช่ หมดเลย
อืม
แล้วก็มันจะไปหน้าที่ให้ให้จิ้มเลือกว่าแชร์ให้ใครบ้าง
ใช่ใช่
คงไปลูดผ่านหน้าภรรยานั่นแหละแล้วไม่รู้ตัวน่ะ
โอ้ my god คือพี่โชคดีมาก
แต่ของพี่ unsend ไม่ทันพี่
เฮ้ย
ไม่อย่าเพิ่งก่อนเอาเรื่องนี้ก่อน
พี่พี่
<laughs> อยากรู้
ไม่ให้กูพูดด้วย
ไม่ พอพอ unsend แล้วเขาไม่หาหมอแฟนพี่อะ
เฮ้ย โกเจกมียาแก้ไอไหม
ภรรยาพี่
สั่งได้
สั่งให้ดีมันซดหน่อยเสียงมันแห้งเหลือเกินเนื้อเสียงเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือว่าช่วงนี้ใช้ใช้ใช้
มีหมด
ช่วงนี้เสียงเยอะ
นี่ไงประชุมเยอะนะเราออฟฟิศเราเนี่ยงานหนักจริง
ใช่เดี๋ยวต้องสั่งโกเจกสั่งน้ำแล้ว
เออโอเคหลองกล้วย
นี่ สั่งให้ละโอ้ยไม่ถึง
พี่อ่ะ unsend ทันสุดท้ายก็เลยไม่เป็นไรแต่รูปก็ไม่ใช่รูปอะไรหรอก
ไม่ อ๋อเป็นรูป
ก็รูปงานไม่ต้องแต่เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยมาแล้วเหรอ
เฮ้ยมาถึงแล้ว มาถึงแล้ว
ไอ้คนถ่ายบอกอะไรวะเนี่ย
อะยังไงพี่น้ำ
พี่ดีมสั่งเมื่อกี้ดีมคอแห้งไง
นี่ไงกดให้ดีม
แต่อันนี้ยังไม่ทันได้กดเลยนะ
กดให้ดีมไปเมื่อกี้มาอีกแล้ว
อ๋อพี่แอบกด
อ๋อนี่คนนี้แอบกด
พี่แอบกด
พี่แอบกดให้ดีม
โอ้ยขอบคุณมากพี่พี่ นี่คือยังไงเจาะได้เลยปะหรือว่าไม่ได้เจาะได้เลย
เดี๋ยว เอาเอาซดหน่อยซดหน่อยเราเนี่ยไอเนี่ยเนี่ยอันชันเนี่ยดี
ตรงนี้ดีกว่า
อืมชอบกินอัญชันไหม
อันชันเหรอ
มีอะไรเปล่าเนี่ย
ไม่มี
อุ้ย
มีอะไรเปล่า เออกินไปกินไป
อ่ะพี่แล้วของพี่คืออะไรพี่อาร์ตที่พี่จะเล่าอ่ะ
เนี่ยพี่สั่งมาแล้วเรียบร้อยอันนี้ของเฮีย
ผมกินเอง
ที่พี่จะเล่าอ่ะ
ไม่สนุกแล้ว
เลมอนฮะ
เมื่อกี้ของเฮียได้แล้วจบแล้ว
นี่
อืม
น้ำมะนาวนี่ชอบมากเลยอืม
เออ แล้วนี่บอกนะ
อืม
เวลาจะสั่งเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่มีเงินสดก็สั่งได้นะ
อ้าวนี่นี่ไม่ไม่ชอบพกเงินสด
เฮ้ย
เออเฮียไม่ค่อยชอบพกเงินสด
เอาแล้วจะเอา
เออ
วิธีการวิธีการเล่าสิ
ทำไงทำไง ทำไง
เฮ้ยรู้รู้
ยังไงสิ
มันมี GoPay
อ่า
รู้จักว่าอยู่ในนั้นเลยมันเหมือนมันเติมเงินใน wallet อ่ะ
อ่า
อ่าใส่เงินเข้าไปในนั้นเลย
อ่า
เรียบร้อยเราเราจะสั่งอะไรนี่ไม่ต้องจ่ายเงินสดเลย
แล้วเงินใส่ไงหยอดลงไปในโทรศัพท์เหรอ
ไม่ก็นี่ไงผ่าน GoPay เนี่ยแหละเขาเรียกว่า GoPay
ผ่านผ่านแอปที่เข้าไปในยิงเข้าไปได้เลย
ยิงเงินเข้าไปเลยเหรอ
ฝากไว้ได้เลยว่าเฮ้ย
ปังปังไม่ใช่
จังหวะไม่ค่อยได้เหมือนกันเนาะ
ดีดี
แต่คุณชอบเลย
ทางนี้ดี
น่ารักอ่ะ
ชอบมุกน่ารัก
ปิ๊ง
นี่อย่าเพิ่งมาจีบกัน กินของจากโปรเจกต์ก่อน
จ่ายแบบ wallet ก็ได้ใช่ไหมหรือจะจ่ายแบบเงินสดก็ได้
อ่า
นี่เลยฮะ Gojek
อาเจกไม่ได้นะ ต้องโกเจก
ไม่น่าเล่นอันนี้ ใช่ แต่ลูกค้ายิ้มโอเค
เคยส่งแชทผิดกลุ่มไหมคะ
บางทีก็เคยนะ เพราะว่าเราก็จะมีทั้งกลุ่มทำงานแล้วก็กลุ่มครอบครัวเนอะบางทีมันคุยพร้อมกัน
เคยอยู่นะครับ
เราไม่เคยแต่เราเคยเห็นคนอื่นนะแบบว่าแชทเด้ง แต่ว่าสมัยนี้มันก็มีการยกเลิกข้อความใช่ไหมคะ คือถ้าคนไม่เห็นก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าคนเห็นเราก็จะงงนิดนึงว่าเขาส่งอะไรมาในกลุ่ม
เรื่องอะไรอ่ะถามได้ไหม
บางทีแบบจะส่งคลิปตลกตลกไปให้เพื่อนคนนี้ดูแต่ว่า <laughs> มันเป็นคลิปอื่น <laughs> แต่ผมไม่รู้นะว่าเขาเห็นข้อความนี้หรือเปล่า มันก็เลยเป็นแบบ อืม แต่ด้วยความที่แบบคงสนิทกันคงแบบไม่ได้อะไรกันมาก
เคยส่ง แบบคุยกับเพื่อนนะครับในในในกลุ่มแหละอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มเพื่อนแต่ว่า ไปส่งในกลุ่มพี่ๆทำงานนะครับ ประมาณนี้อีกเรื่องคุยเรื่องฮาๆกับเพื่อน
โอ๊ยเคยเคยคือมันจะมีสองแบบส่งแบบตั้งใจกับส่งแบบไม่ได้ตั้งใจ ถ้าตั้งใจเนี่ยก็คือเหมือนคุยงานกันนี่แหละแล้วคือเราก็เหนื่อยๆเนาะเราก็เลยแบบหามีมส่งไป แบบเป็นมีมแบบโวยวายอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพอส่งไปในกลุ่มที่มีหัวหน้าอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ก็ไม่ได้อะไรนะคือเขาก็เหมือนก็ขำกลับมา แต่คือมันก็แอบมีความแบบจิกกัดเล็กน้อยอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
คุยกับที่บ้านอยู่ว่าเรื่องนัดจีนคงกินข้าวอย่างเงี้ยแต่เผอิญแชทของออฟฟิศกับ partner กับลูกค้าเข้ามาพอดี ก็ส่งผิดลูกค้าก็ตกใจว่าเอ้าจะนัดเขาไปกินข้าวที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
คือมันมีส่งรูปผิด คือในกลุ่มนั้นเป็นงาน เอ็ม ซี แต่ว่าเขาส่งรูปแบบส่วนตัวรูปไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยของเขามา
เราเราเรารู้สึกแบบยังไง
เราก็รู้สึกว่าอหย่างวะเราก็รู้สึกว่าอหย่างวะ คือเราก็กดไปดูทันพอดีบางเคสเราก็ดูทันบางเคสเราก็แบบเขา left ข้อความไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันเป็นเคยมีเรื่องที่มันร้ายแรง
ถ้าร้ายแรงยังไม่เคยนะ เพราะเราก็แอบแบบค่อนข้าง ไม่ได้คุยอะไรซีเรียสในกลุ่มไลน์อยู่แล้วแหละ ถ้าเกิดซีเรียสก็จะโทรคุยกันง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าไม่ซีเรียสก็คงอาจจะเอาสติกเกอร์ดันดันขึ้นไป ดันแชทขึ้นไป อย่างเงี้ยครับ
กดยกเลิกข้อความเลยครับดีว่าไม่มีใครอ่านตอนนั้น ดีว่าไม่มีใครขึ้นอ่าน
แต่ถ้าเกิดว่ามีคนอ่านแล้วอะเราจะทำยังไงดี
มีคนอ่านแล้วก็ไม่เป็นไรครับก็ให้เขาอ่านไปแต่แต่ก็ต้องกดยกเลิกนะ
ไปขอโทษในกลุ่มแล้วก็ unsend อะไรเงี้ยครับอืมก็ต้องอธิบายเขาไปว่าเออบางทีตอนนั้นเราอาจจะรีบ แต่สุดท้ายก็ต้องขอโทษเขาถ้าแบบเป็นเรื่องที่แบบซีเรียสมากๆ
แต่ถ้าเป็นเรื่องซีเรียสก็จะไม่ ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่ได้แกล้งทำอ่ะถ้าคือเราซีเรียสก็เราก็จะส่งไปเลยว่าเราซีเรียสนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็มี unsend message แล้วเขาก็ unsend ทันเหมือนรู้ตัวทันอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วสมมติถ้าเราแบบส่งผิดสมมตินินทาคนอื่นอยู่แล้วส่งผิดไปหาคนที่นินทาคนนั้นน่ะเราคิดว่าเราจะทำยังไงดี
โหนึกไม่ออกเลยก็คงแบบขอโทษมั้งขอโทษไปจริงๆแล้วก็รีบ unsend ข้อความ
แต่ว่าในใจนี่คือแบบสะใจ
ไม่ในใจก็คือแบบเฮ้ยสวยแล้ว <laughs> นินทาคนอื่นไปอะไรเงี้ย
โอเคซีดีเยอะมาก โอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว